สาววัยรุ่นสร้างค่ายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกว่า 20 ล้านใครจะต้านไหว อย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องลิซ่า blackpink ศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ได้เปิดค่ายเป็นของตนเองมีชื่อว่า LLOUD นะคะ ซึ่งก็เป็นค่ายจัดหาศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งน้องลิซ่าเองนะคะ ก็มีการ pre-debut นักแสดงฮอลลีวูดเรื่องแรกกับ The White Lotus Season 3 เปิดค่ายเองเป็น CEO เองนะคะ เป็นนักร้องเอง เป็นแรปเปอร์เอง รวมถึงเป็นนักแสดงในค่ายของตนเองคนแรก กับการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะบอสลิซ่าก็มีแพลตฟอร์มบนโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram YouTube Twitter Facebook รวมถึง TikTok นะคะ ตอนนี้ทำให้ยอดรับชมบน Instagram อย่างเป็นทางการแล้วของน้องลิซ่าก็มียอดผู้รับชมกว่า 20 กว่าล้านในการติดตามนะคะ ซึ่งยอดการติดตามตอนนี้เกือบจะ 2 ล้านในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ ถ้ามีแฟนๆคนไหนยังไม่ได้กด follow ก็ไปกด follow กันได้นะคะ สิ่งนี้ก็ทำให้สื่อให้ถึงยอดการเข้าถึงผู้รับชมให้น้องลิซ่าเยอะมากๆ สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายภายนอกได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ตอกย้ำถึงสถานะศิลปินชื่อดังระดับโลกของน้องลิซ่า รวมถึงค่ายน้องใหม่ในวงการระดับโลกต่อไปค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ทั้งผลงานเพลง ผลงานการ collab ผลงานอัลบั้มเดี่ยว รวมถึงผลงานในด้านนักแสดงของน้องลิซ่าฮอลลีวูด The White Lotus Season 3